อีทพอท ของเราเนี่ยก็คือจะเป็น ลักษณะเป็นเกาเหลาหม้อไฟ หรือเราเรียกว่าเป็นไทยชาบูค่ะ เกาเหลาหม้อไฟของเรานี่เอง น้ำซุปก็จะ พูดง่ายเหมือนเป็น เราทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำข้นประมาณอย่างเงี้ยค่ะค่ะ แล้วก็จะเป็นสูตรที่คิดค้นมานานมากเป็นสูตรดั้งเดิมค่ะ การที่เปิดสาขาที่หาดใหญ่นะคะ ตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษเลยก็คือว่าเป็นเซต บุฟเฟ่นะคะ โดยปกติเนี่ยสั่งเป็นเซตก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะคะ เริ่มต้น แต่ตอนนี้บุฟเฟ่ราคาพิเศษ สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ บุฟเฟ่เอ่อถ้าไม่อยากทานเราก็จะมี à la carte นะคะ สั่งเป็นเซตได้นะคะ มีให้เลือก มากมายหลากหลาย เนื้อเนื้อออสเตรเลีย หมู เซตทะเลนะคะ หรือว่าจะเป็นอาหารรสแซ่บรสจัดจ้านเนี่ยก็มีอย่างส้มตำต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ สถานที่ตั้งนะคะจะอยู่ที่เอ่อเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ชั้นห้าค่ะ